ลดอาการไมเกรน แก้ปัญหาผมขาดร่วงด้วยสมุนไพรไทยชนิดนี้ค่ะ อุ้ยพี่ปลาปวดหัวไมเกรนมากเลยอะแล้วผมนี่มันก็ร่วงนะคะ อยากจะรู้ว่าเราจะทานสมุนไพรไทยอะไร ที่จะช่วยให้ดีขึ้น แล้วก็หาง่ายราคาไม่แพง วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้ค่ะ มาฟังกันเลยนะคะ เชื่อไหมคะว่าสมุนไพรใกล้ตัวของเราเนี่ยค่ะ มีประโยชน์มากๆเลย หาง่ายแล้วก็ราคาไม่แพง ขิงค่ะ คุณประโยชน์หรือประโยชน์ของขิงมีมากมายมาฟังกันเลยนะคะ ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกว่า สารสำคัญที่ออกฤทธิ์ในขิงนี่มีมากมาย หรือทั้งสารในน้ำมันหอมระเหย หรือว่าอนุพันธ์ต่างๆ ที่ทำให้ขิงเนี่ยมีประโยชน์ ขิง สมุนไพรที่นำมาใช้ประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู อีกทั้งยังมีสรรพคุณทางยาที่ช่วยในการรักษาโรคได้เป็นอย่างดี รสชาติก็เผ็ดร้อน แต่เต็มไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญ ประกอบไปด้วยวิตามิน A B1 B2 B3 วิตามิน C แคลเซียมธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส คาร์โบไฮเดรต โอ้โห แล้วก็สิ่งต่างๆมากมายนะคะ คุณค่าทางโภชนาการ ขิง100 กรัมให้พลังงาน 25 กิโลแคลอรี่ มีทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน แล้วก็เส้นใยต่างๆ ประโยชน์ของขิง พี่ปลาบอกเลยว่าขิงนี่มีประโยชน์มากมายนะคะ ไม่เฉพาะแก่แค่เรามาประกอบอาหารหรือทำให้รสชาติอาหารดีขึ้นเท่านั้น แต่สรรพคุณของขิงยังมีต่อไปนี้คือ 1. แก้ปัญหาผมขาดร่วง สำหรับผู้ที่มีปัญหาผมขาดร่วง แนะนำให้นำเหง้าขิงสดไปผิงไฟจนอุ่น แล้วก็นำมาตำให้แหลก จากนั้นก็พอกบริเวณที่มีผมขาดร่วง ฟอกวันละ2 ครั้งเลยนะคะ จนอาการดีขึ้น หรือวิธีหนึ่งก็นำขิงสดคั้น ผสมกับน้ำมันมะกอก จากนั้นก็นำมาหมักผม นวดที่ทั่วศีรษะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีจึงล้างออก วิธีนี้จะช่วยลดปัญหาขาดร่วงได้ดี ของผมพร้อมทั้งช่วยสุขภาพผมแข็งแรง นุ่มลื่นและไม่ขาดง่าย ข้อที่2 แก้อาการเมารถเมาเรือ กลิ่นของขิงซึ่งถือว่าเป็นกลิ่นที่แรง บวกกับสารการที่มีรสชาติที่เผ็ดอมเปรี้ยว จึงช่วยแก้อาการเมารถเมาเรือได้ไม่เพียงเท่านั้น ยังช่วยแก้อาการแพ้ท้องสำหรับสตรีตั้งครรภ์ได้เป็นอย่างดี แต่ในกรณีของคนตั้งครรภ์หากรับประทานขิงอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้ ดังนั้นจึงควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนรับประทาน เพื่อความที่จะเรียกว่าปลอดภัยค่ะ ข้อที่3 บรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน พี่ปลาบอกเลยนะ โอ้โห บางคนนี่เมารถสมัยก่อนพี่ปลาเมารถเมาเรือมากเลยนะคะ เราก็มักจะใช้ขิงช่วยบรรเทาอาการ ซึ่งจะมีการศึกษา ค้นพบว่าขิงมีส่วนช่วยในการป้องกันและบรรเทาอาการอาเจียนหลังจากการผ่าตัดได้ นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้และเจียนสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง ที่เข้ารับการรักษาเคมีบำบัดได้ด้วยเช่นเดียวกัน ข้อที่ 4 ช่วยลดอาการท้องอืดสำหรับใครที่มีอาการท้องอืดหรือรู้สึกว่าอาหารไม่ย่อย ขิงช่วยบรรเทาอาการได้ เพียงแค่จิบน้ำขิงหรือจะรับประทานสดๆก็จะช่วยรักษาอาการดังกล่าวได้ เพราะขิงเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน นอกจากนี้ยังช่วยขับลมและช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อ 5 บรรเทาอาการไมเกรนค่ะ หลายคนที่ประสบปัญหาอาการปวดหัวไมเกรน สามารถบรรเทาอาการได้ด้วยการรับประทานขิง เพราะจากการศึกษาพบว่าการรับประทานขิงในช่วงที่มีอาการปวดไมเกรนกำลังเข้าสู่ช่วงกำเริบทำให้อาการปวดลดลง เพราะขิงจะช่วยยับยั้งฮอร์โมนที่เกี่ยวกับอาการอักเสบได้ พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยรักษาอาการไขข้ออักเสบได้ เนื่องจากมีการค้นพบว่าคนไข้ที่มีโรคข้อเข่าเสื่อมหรือเป็นโรครูมาตอยด์อาการจะลดลงถ้าเขารับประทานขิงผงเป็นประจำ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ลดอาการข้อเข่าเสื่อมด้วยค่ะ ดีมากๆเลย เห็นไหมคะ ข้อที่ 6 ลดระดับน้ำตาลในเลือด โอ้ ขิงช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยเหรอคะพี่ปลาใช่ค่ะ ขิงมีฤทธิ์ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด โดยเฉพาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ชนิดที่ 2 แต่ควรบริโภคตามคำแนะนำของแพทย์ เนื่องจากขิงอาจไปทำปฏิกิริยากับยา ที่ผู้ป่วยรับประทานอยู่ก็ได้ นอกจากนี้ผู้ป่วยยังต้องติดตามผลของระดับน้ำตาลอย่างใกล้ชิด หากรับประทานมากเกินไปก็จะทำให้ระดับอินซูลินลดลง และอาจทำให้ร่างกายอยู่ในขีดอันตรายได้ ข้อที่ 7 ลดความเสี่ยงการเกิดความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นบอกเลยนะคะ เป็นภาวะเสี่ยง ขิงเป็นสมุนไพรที่มีรสจัดและเป็นสมุนไพรที่มีโซเดียมต่ำมาก ซึ่งอาหารที่มีโซเดียมต่ำจะช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ พี่ปลาบอกเลยว่าขิงมีประโยชน์จริงๆค่ะ และเห็นไหมคะ ขิงยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ด้วยไม่น่าเชื่อเลย ขิงมีคุณสมบัติที่ช่วยต้านมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการศึกษาพบว่าขิงคือสมุนไพรที่ช่วยทำให้เซลล์มะเร็งในรังไข่ตายได้ เป็นการศึกษานะคะ เพราะสารเคมีในขิงจะไปช่วยกระตุ้นเอนไซม์กลูตาไทโนเอสทรานสเฟอเรส ซึ่งเอนไซม์ชนิดนี้คือสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ข้อที่ 9 ช่วยรักษาโรคต่างๆอีกมากมาย นอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนั้น ขิงยังมีสรรพคุณช่วยรักษาโรคต่างๆได้มากมาย เช่น รักษาแผลน้ำร้อนลวก ป้องกันอาการแพ้อาหารทะเล จนเป็นไงคะ ขึ้นผื่นคัน รักษาลมพิษ รักษาแผลเริมบริเวณแผ่นหลัง รักษาการปวดข้อตามร่างกาย มีส่วนช่วยในการฆ่าพยาธิรักษาโรคนิ่ว ที่สำคัญยังเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการต่อต้านเชื้อแบคทีเรียด้วย สุดยอดเลย พี่ปลาอยากจะบอกขิงมีประโยชน์จริงๆนะคะ ถึงตอนนี้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันค่ะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลาเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อในเรื่องของขิงนะคะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ เมนูขิงเนี่ยเมนูสุขภาพมีอะไรบ้าง พี่ปลาย้ำเลยค่ะว่าขิงนี่มีประโยชน์มากเลย เรานำมาประกอบอาหารได้หลากหลาย ทั้งอาหารคาวอาหารหวานแล้วก็เครื่องดื่ม เพราะถึงแม้จะมีฤทธิ์เผ็ดร้อน แต่ก็ช่วยทำให้อาหารมีรสชาติดีขึ้นได้มาก ที่สำคัญคือช่วยกระตุ้นทางการทำงานของระบบย่อยอาหารได้เป็นอย่างดี ทำอะไรบ้างคะเมนูผัดพริกขิงค่ะ อร่อย และพี่ปลาบอกเลยว่ามันทานข้าวได้ แต่ว่าเราต้องระมัดระวังไม่ทานมากจนเกินไปนะคะ หรือเมนูถัดมาคือมันต้มขิง เป็นเมนูของหวานที่ได้รับความนิยมมากในช่วงหนาว มันต้มขิงนี่ทำไม่ยากเลย เพียงแค่นำมันนะคะมาปอกเปลือกและหั่นเป็นชิ้น สามารถใช้มันม่วงได้ นำมันเนี่ยไปต้มให้สุก แล้วนำมาต้มกับน้ำเปล่าที่ทุบขิงใส่ไว้ หากใช้ขิงแก่จะเผ็ดมากกว่าการใช้ขิงอ่อน เมื่อน้ำเดือดก็สามารถใส่น้ำตาลหรือน้ำเชื่อมได้ตามชอบ หมูกับไก่ผัดขิงอร่อยค่ะ หมูไก่ผัดขิงนะคะ ถ้าเราทำดีๆนี่จะเป็นอะไรที่อร่อยมากเลย และพี่ปลาบอกเลยคนจีนนะคะ ถ้าใครอยู่ไฟหรืออยู่ในรอบเดือนเนี่ยก็จะให้ทานอาหารนี้แหละค่ะ ไข่ต้มขิง โอ้โห เราเปลี่ยนเมนูธรรมดาของไข่ต้ม ให้เป็นไข่ต้มสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ ด้วยการต้มไข่ให้สุกปอกเปลือก แช่ไว้ในน้ำเย็นก่อน จากนั้นให้ต้มน้ำจนเดือด แล้วก็ใส่ซุปก้อนลงไปนะคะ เตรียมหม้ออีกใบเพื่อต้มน้ำเช่นกัน แต่หม้อนี้จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเพื่อเคี่ยวให้เป็นคาราเมล เมื่อเหนียวและสีเปลี่ยนแล้วก็ให้ใส่น้ำซุปลงไป เติมโชยุเล็กน้อยค่ะ เอาไข่ต้มลงมาคลุกกับซอสนี้ เพื่อให้เปลี่ยนสีสวยงาม เมื่อไข่ต้มเปลี่ยนสีหมดแล้ว ก็ให้เอาน้ำซุปทั้งหมดเทลงไป เติมขิงซอย แล้วเคี่ยวจนกว่าน้ำจะลดลงเหลือแค่1/4 เป็นอันเรียบร้อยเลยค่ะ ถึงตอนนี้มีคนถามว่าพี่ปลาแล้วเราจะใช้ขิงเพื่อสุขภาพได้เลย ขิงเป็นสมุนไพรไทยที่สามารถใช้ในการรักษาโรคได้หลายอย่าง เช่น ข้อที่ 1 บรรเทาอาการไข้สูง ถ้ามีไข้สูงนะคะ ก็สามารถบรรเทาอาการโดยใช้ขิงสดนะคะ มาคั้นให้ได้น้ำ1ครึ่งถ้วย ผสมกับน้ำอุ่นแล้วก็น้ำผึ้งเพื่อลดความเผ็ดร้อนลงจิบบ่อยๆค่ะ ไข้จะค่อยๆลด ข้อที่ 2 รักษาโรคหวัด ขิงสามารถนำมาใช้เพื่อรักษาโรคหวัดมีเสมหะได้ โดยให้นำขิงสดนะคะมา ฝนกับน้ำมะนาวให้ได้น้ำข้นๆ ผสมเกลือไปเล็กน้อย รับประทานครั้งละ1ช้อนชาวันละ2ครั้ง ข้อที่ 3 บำรุงผิวพรรณให้เรียบเนียน อยากมีผิวที่สวยเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ ทำได้ง่ายๆด้วยการนำขิงสดมาขูดเป็นฝอย จากนั้นนำมานวดที่บริเวณต้นขา รวมทั้งบริเวณที่มีเซลลูไลท์เพียงเท่านี้ก็สามารถช่วยลดความขรุขระของผิว ทำให้ผิวกลับมาสวยเรียบเนียนเหมือนเดิม ข้อที่ 4 รักษาการศีรษะร้าน นำเหง้าขิงสดไปผิงไฟให้อุ่นจัดๆเลยค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะ แล้วนำมาตำให้แหลกก่อนจะนำไปพอกบริเวณที่ผมร่วง ควรพอกอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง ติดต่อกัน1 สัปดาห์จึงจะเห็นผล ถ้าหากไม่สะดวก จะใช้วิธีนี้ก็ให้คั้นน้ำขิงมาผสมกับน้ำมันมะกอก ในอัตราเท่าๆกัน แล้วนำมาใช้นวดศีรษะทิ้งไว้นาน 30 นาที นอกจากจะช่วยลดปัญหาผมร่วงและหัวล้านแล้ว ก็ยังทำให้เส้นผมแข็งแรงมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 5 ดับกลิ่นในช่องปาก โอ้โห ขิงดับกลิ่นได้นะคะ อีกหนึ่งประโยชน์ของขิงก็คือการที่จะช่วยลดกลิ่นปาก โดยนำขิงมาคั้นและผสมกับน้ำอุ่น ผสมเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็นำมาบ้วนปากแค่นี้ก็ช่วยลดกลิ่นปากได้เป็นอย่างดีแถมช่วยฆ่าเชื้อโรคในปากด้วยนะ รักษาการปวดฟันได้ด้วยค่ะ ทำง่ายๆ โดยการนำขิงแก่มาทุบละเอียด จากนั้นนำไปคั่วกับสารส้มจนเกรียม บดให้เป็นผงแล้วก็มาพอกบริเวณฟัน วิธีนี้จะช่วยรักษาอาการปวดได้มากเลยค่ะ โอ้โห ขิงมีประโยชน์มากๆใช่ไหมคะ พี่ปลาบอกเลยว่ายอดเยี่ยมจริง แต่มันมีข้อควรระวังในการรับประทานขิง แล้วข้อควรระวังมีอะไรคะ พี่ปลาเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ ข้อควรระวังในการกินและการใช้ขิงที่ควรรู้ 1. แม้ว่าขิงจะมีประโยชน์หลากหลาย แต่อย่าลืมว่าขิงมีฤทธิ์เผ็ดร้อน หากรับประทานติดต่อกันเป็นเวลานานอาจทำให้เกิดแผลในปากได้ 2. มีการค้นพบว่าขิงมีสรรพคุณต้านการแข็งตัวของเลือด เพราะฉะนั้นหากคุณมีความผิดปกติเกี่ยวกับระบบไหลเวียนของเลือด รวมถึงรับประทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่ ไม่ควรรับประทานขิงเป็นอันขาด หรือควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานจึงจะดีที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นถึงตอนนี้แล้ว พี่ปรางอยากจะบอกว่าดูแลสุขภาพให้มากๆ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ